สวัสดีค่ะ แม่ตู่นะคะ วันนี้ใครที่กำลังดูแลสุขภาพอยู่ หรือว่าสนใจกับการออกกำลังกาย หรือต้องการดูแลสุขภาพมากเป็นพิเศษ หรือใครที่เป็นสายสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปของแม่ตู่วันนี้เลยละค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ดีๆของ KUBThailand จะมาแนะนำค่ะ และตัวแรกที่คุณแม่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ K Protein เขาจะมีโปรตีนพืชแล้วก็พืชที่มากกว่า เจ็ด ชนิดด้วยกันนะคะ เป็นแหล่งให้พลังงานชั้นดีเลยล่ะค่ะสำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายจะต้องทานตัวนี้เลยนะคะ เพราะเขาช่วยสร้างกล้ามเนื้อของเราอีกด้วยนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเราได้ดี แถมเขายังช่วยทำให้เราอิ่มท้องนานขึ้น แล้วก็มีการเผาผลาญที่ดีขึ้นอีกด้วย ตัวต่อมานะคะ U Fiber Plus ค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าคืออะไร ตัวนี้เขาเป็นไฟเบอร์ค่ะ ที่มาแรงแซงทางโค้งเลยทีเดียวนะคะ เขาเนี่ยมีไฟเบอร์ที่ดีต่อระบบลำไส้ของเรามากๆด้วยนะคะ เราก็ยังดีต่อระบบย่อยอาหารของเราด้วย ทำให้เราอิ่มท้องได้นานมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีอินูลินนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ทำให้การขับถ่ายของเราดีขึ้น เมื่อการขับถ่ายของเราดีขึ้นนะคะ ร่างกายของเราก็จะดีขึ้นค่ะ แถมการขับถ่ายของเราก็จะกลับมาเป็นปกติด้วยเช่นกัน ตัวต่อมานะคะ ตัวสุดท้ายเลย สายบิวตี้ต้องไม่พลาดตัวนี้เลยเช่นกันนะคะ B คอลลาเจนนั่นเองค่ะ เขาจะมีคอลลาเจนไดเปปไทด์ระดับนาโนเลยนะคะ ซึ่งเขาจะมีอนุภาคเล็กแล้วก็ทำให้ดูดซึมไว มีปริมาณมากขึ้นกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง แปดสิบ เท่าเลยทีเดียว KUBThailand ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ครบจบในที่เดียว สายสุขภาพต้องไม่พลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของ KUBThailand นะคะ สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้แม่ตู่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย